สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ เราอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูบ้านนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียว เป็นบ้านปูนชั้นเดียวพร้อมสวนผลไม้นะคะ เนื้อที่1ไร่นะคะ วันนี้จะรีวิวทีเดียวทั้งหมด3แปลงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแปลงติดกัน แปลงละ1ไร่ ไร่ละ 3,500,000 บาทนะคะ จะซื้อยกแปลง3ไร่ หรือจะแบ่งเฉพาะ บ้านก็ได้นะคะ เฉพาะบ้าน1ไร่ 3,500,000 บาทนะคะ แปลงนี้ หน้ากว้างประมาณ35เมตรนะคะ จากเสาไฟฟ้าไปถึงเสาไฟฟ้านะคะ ด้านหลัง ก็เป็นสวนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกแปลงหนึ่งนะคะ จะได้รีวิวพร้อมกันเลย อีกหนึ่งแปลงนะคะ เป็น สวนทุเรียนนะคะ หน้ากว้างประมาณ30เมตรโดยประมาณนะคะสวนทุเรียนข้างๆที่ติดกันนะคะ จะซื้อบ้าน หลังนี้หรือ ซื้อพร้อมสวนทุเรียนก็ได้นะคะ แปลงละ1ไร่นะคะ สวนทุเรียนนี้ ไปยาวไปชนกำแพงเลยนะคะ สวนทุเรียนไร่ละ 3,600,000 บาทนะคะ เนื้อที่352ตารางวานะคะ มีทุเรียนประมาณ40ต้นนะคะ ตามแนวยาวเลยนะคะ ตรงนี้อยู่ซอย100รีสอร์ทนะคะ เข้าจากถนนหลักเส้น3049นะคะ เส้น น้ำตกสาริกาเขื่อนขุนด่านนี่นะคะ เส้นหลักไปเขื่อนขุนด่านเข้ามา1กิโลเมตรนะคะ จากเมืองนครนายกก็14กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในสวน ของ1ไร่ก่อนนะคะ บ้านปัจจุบันมีคนเช่าอยู่นะคะ เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะประปาไฟฟ้าบ้านเลขที่ครบนะคะ นี่นะคะภายในสวน1ไร่ 3,500,000 บาทนะคะ พร้อมบ้าน หรือจะซื้อยกแปลง3ไร่นะคะ นี่นะคะบริเวณด้านสวนด้านหลังนะคะ มีกระท้อนนะคะ มีกระท้อน มีขนุน แล้วก็มะยงชิดนะคะ มีต้นกล้วย1ไร่ 3,500,000 ส่วนสวนทุเรียน352ตารางวานะคะ ไร่ละ 3,600,000 นะคะ คิดตามเนื้อที่เลยนะคะ นี่นะคะสวนทุเรียน สวนทุเรียนก็จะยาวไปประมาณ60เมตรนะคะ ติดถนนสาธารณะ2ด้านเลยนะคะ ถ้าซื้อ2แปลงนี้ ก็ได้บ้านพร้อมสวนทุเรียนนะคะ ด้านหลังก็ยังมีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยต้นมะนาวนะคะ โอ้มะนาวดกมากเลยค่ะ สนใจสอบถามเบอร์โทรนะคะ 0910096124 เบอร์นี้เป็น ID Line ด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังของสวนนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังสวนก็มีแนวรั้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ ของเราแค่ต้นแนวกล้วยนี้นะคะ เท่ากับซื้อยกแปลง4ไร่นะคะ 4ไร่ แต่ถ้าซื้อแยกก็แปลงละ1ไร่ 2ไร่ เดี๋ยวรายละเอียดจะวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ โฉนดแบ่งแล้วนะคะ โฉนดพร้อมโอนนะคะ1ไร่โฉนดแบ่งแล้ว อันนี้ส่วนของ2ไร่นะคะ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยว บินภาพมุมสูงให้ชมนะคะ ตอนนี้ฝนตกนะคะ น่าจะถ่ายไม่ได้ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกการกดติดตามและการรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ้านวันนี้เข้าไม่ได้นะคะ คนพอดีคนเช่าออกไปด้านนอกนะคะ สนใจนัดชมบ้านได้ทุกวันเลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ